ศัพท์สอนรวย สนับสนุนโดย กรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์
สวัสดีครับคุณผู้ชม โอ้มะลึกกึกกึยมะลึกกึกกึยมะลึกกึกกึยเพียงอาคมมนต์ดำไม่มีใครรู้ที่มา แล้ว ASEAN ล่ะครับพี่จอย มีความเป็นมายังไง
อ้าว เปลี่ยนอาชีพมาเป็นหมอดูแล้วเหรอคะเนี่ย แต่ทำไมไม่รู้เรื่องอะไรเลยล่ะคะ ถ้าอย่างนี้เนี่ยก็ฟันธงหรือว่า confirm ไม่ได้เลยอะสิคะ ASEAN หมายถึง Association of Southeast Asian Nations ค่ะ คือสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เกิดตามปฏิญญากรุงเทพของผู้นำเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ 5 ประเทศ คืออินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ และไทย รวมกลุ่มกันเพื่อเสริมสร้างให้ภูมิภาคนี้มีสันติภาพ เพื่อให้เกิดเสถียรภาพทางการเมือง และความก้าวหน้าทางเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรม ต่อมาก็มีการรวมบรูไน เวียดนาม ลาว พม่า และกัมพูชามาเป็นสมาชิกจนครบ 10 ประเทศค่ะ ASEAN ของเราจะรวมตัวกันเป็นประชาคมเศรษฐกิจ ASEAN หรือว่า AEC ในปี 2558 นะคะ ประชากรจะมีเพิ่มมากขึ้นถึง 600 ล้านคนเลยทีเดียว หลายคนหวังว่าจะขายของได้มากขึ้น จะได้รวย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 ยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ติดตามชมรายการย้อนหลังได้ที่ Facebook Fanpage ศัพท์สอนรวยช่อง 3 นะคะ ขอขอบคุณกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ ศัพท์สอนรวยและจอยอวัสดา สวัสดีค่ะ